ฝูง Panamera เข้าใหม่ถึง สาม ลำ
Here we go.
Money, money, making crap for money, money, and uh, money, money, making crap for money, money.
นอกจากจะส่งผลงาน Porsche Cayenne เก้าห้าแปด ให้เป็นตัว Turbo Turbo จี ที GTS ไปมากมายนะครับ วันนี้ก็ถึงคิว Panamera แปลงจาก เก้าเจ็ดศูนย์ มาเป็น เก้าเจ็ดหก หรือแปลงจาก เก้าเจ็ดหนึ่ง มาเป็น เก้าเจ็ดหก จะหล่อแค่ไหนไปชมกันเลยครับผม ก่อนไปดู เก้าเจ็ดหนึ่ง นะครับ วันนี้ขอพาชมงานที่ร้าน Proud กันก่อน ตอนนี้ก็เป็นงาน wrap ตอนนี้ก็เตรียมส่งงานนะครับ หลังจากที่แปลงโฉมไปแล้วอยู่ในขั้นตอนของงาน wrap อยู่ ตัวนี้ก็เป็นตัว เก้าห้าแปดจุดสอง นะครับ ใส่ชุด Turbo จี ที รอบคันนะยังมีอีกหลายคันที่รอส่งนะครับ ให้ดูคร่าวๆแง้มๆนิดนึง ตัวนี้เป็นตัวเทอร์โบนะครับส่วนส่วนตัวนู้นเป็นตัวเทอร์โบ จี ที และตรงนู้นสุดนู่นถอดกันชนอยู่ก็เป็นตัวเทอร์โบ จี ที เช่นกัน หล่อแค่ไหนเดี๋ยวรอชมคลิปถัดไปได้เลยครับ วันนี้ก็มาถึงคิวของพระเอก เก้าเจ็ดหนึ่ง Panamera สองพันสิบแปด กันเลย กำลังเป็นกระแสที่ได้รับความนิยมอย่างมากเลยกับงานแปลงโฉมให้เป็น Panamera เก้าเจ็ดหก สองพันยี่สิบห้า กันนะครับ สวมชุดแต่ง Panamera GTS สองพันยี่สิบห้า ทั้งคันเลยนะครับ ออกมาก็จะหล่อๆดุโหดมาแบบนี้เลย กันชนรุ่นใหม่นะครับ เป็นวัสดุ พี พี นะครับ แบบเดียวกับ Original หมดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาไล่กันที่ชุดแต่งกันเลยนะครับ พอเปลี่ยนเป็น เก้าเจ็ดหก เนี่ย ดีไซน์ของตัวปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ช่องลมใหญ่ๆนะครับทำให้หน้าเนี่ยมันดูใหญ่เต็มนะครับ สร้างความดุดันเป็นอย่างมากเลย สังเกตว่าเวลาก่อนหน้านี้ที่ผมรีวิว ไม่ว่าจะเป็นรถ Benz รถ บี เอ็ม เนี่ยจะมีความหรูหราในบางส่วนนะครับ แต่พอเป็น Porsche เนี่ยตัดความหรูหราออกไปนะครับ มีแต่ความดุความสปอร์ต ไม่ว่าช่องลมซ้ายช่องลมขวานะครับ แล้วก็ช่องลมกลางกันชนที่มีความใหญ่อลังการมาแบบนี้เลย ไฟ daylight แล้วก็ไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะเป็นเส้นคู่พาดผ่านช่องลมทั้งซ้ายและก็ขวาเลย ตัดกับ trim gloss black เงาๆแบบนี้เลย พอช่องลมมันใหญ่เนี่ยหน้าตาของรถก็จะใหญ่มาเลยเป็นแบบนี้เลย ก็จะเป็นดีไซน์ของปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ว่าจะเป็นตัว Cayenne Macan Panamera เองก็ตามครับผม แล้วก็การที่จะเป็นตัว GTS นะครับกับสเกิร์ตข้างครับผม ตัวนี้เป็นสเกิร์ตข้างตัว GTS นะครับที่เราทำการใส่เข้าไปก็จะเป็นตัวดำด้านนะครับตัดด้วย trim ดำเงานะครับ ตรงนี้ก็จะมีส่วนเว้าส่วนโค้งนะครับเป็นลูกเล่นของตัว GTS เลยครับผมไล่มาตั้งแต่ด้านหน้ายันด้านหลังเลย กันชนหลังเวลาที่มันเป็นตัว เก้าเจ็ดหก นะครับ มันก็จะมีcurve เส้นลายแบบนี้ครับทำให้ตัวกันชนเนี่ยมีส่วนเว้าส่วนโค้งมากยิ่งขึ้นเลย จับคู่กับ diffuser ใหญ่ๆนะครับที่เรารังสรรค์ให้ไปดำด้านล้อกันไปทั้งคันนะครับผมเป็นสัญลักษณ์ของตัว GTS งานแปลงโฉมของ Porsche Panamera ก็จะทยอยออกมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปเนี่ยจะเป็นการรีวิวนะครับให้ดูว่าตัว เก้าเจ็ดศูนย์ นะครับจุดหนึ่งเนี่ยจะกลายมาเป็น เก้าเจ็ดหก แบบนี้ทั้งคันทั้งหน้าและหลังได้ยังไง เดี๋ยวรอชมกันเลยครับผม